ก้าวสู่ปีที่ 10 ไปด้วยกัน กับความน่ารักสดใสของ 12 ยุวชน ที่จะพาทุกคนไปสนุกกับการเรียนรู้ธรรมะ พร้อมนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ณ สถานปฏิบัติธรรมทวีธรรม จังหวัดนครราชสีมา ไปพบกับหนึ่งในสามเณรน้อยกันเลยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่ออาโปกรกวี แล้วก็ตั้งสกุลยิ่งเจริญ อยู่ป.1/1 นิสัยมั่นใจ
แล้วข้อเสียของเราอะ
อันนี้คิดไม่ค่อยออก เอาจริงหนูไม่ค่อยมีข้อเสีย
อาโปรู้จักบุญกับบาปไหมครับ
ไม่รู้จัก
รู้จักสามเณรไหม
รู้จักเป็นเด็กลูกของพระ
สามเณรเป็นลูกของพระแล้วรู้ไหมว่าเป็นเณรอ่ะเขาให้กินข้าวได้แค่มื้อเดียวนะครับ
สองมื้อไม่ใช่เหรอ
แล้วถ้ากินมื้อเดียวไหวไหม
ไหวอยู่ พ่อแม่ เอาหมูทอดมาฝากหนูด้วยนะ ให้กำลังใจหนูเยอะๆนะหนูก็ได้ดีใจ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกรกวีตั้งสกุลยิ่งเจริญชื่อเล่นชื่ออาโป
น้องอาโปจะเป็นคนที่ชอบทำกิจกรรมค่ะ ถ้ามีกิจกรรมอะไรที่ให้เขาทำเขาทำหมด อาโปเป็นเด็กร่าเริงค่ะ เข้ากับคนง่าย อยากรู้อยากเห็น
ก็คือบางคนก็ไม่ได้อยากเรียนรู้นะ แต่หนูอยากเรียนรู้
เอาไหมครับอาโปคนแรกจะให้ขี่ควายแล้ว เอาไหมเอ่ยกินได้ไหมไส้เดือนกินได้ไหมกินไม่ได้แต่มีประโยชน์ต่อพืชแล้วไส้เดือนนี่มันกัดเราไหมครับกัดไหม
ค่อนข้างที่จะกล้าแสดงออกครับพูดเยอะด้วยครับ
เยอะอยู่แต่ไม่เยอะมาก
เอาใครยังไม่ได้เปลี่ยนจุดรีบเปลี่ยนจุดเลยครับ
ก็คือปล่อยตามธรรมชาติของเขาเลย ขอดูทีวีก็ให้ดูแล้วก็วาดรูป ถามความสมัครใจเขาแล้วว่าเดือนนึงเขาไหวไหม เขาก็บอกไหวโปโปทำได้
ตอนบวชผมจะตั้งใจบวชมากที่สุดครับ